ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ทั้งหลาย ในครั้งที่แล้วมาเราได้พูดหลักปฏิบัติ เรื่องสรณาคม ถือกันว่าเป็นเรื่องแรก จนเป็นหญ้าปากคอก ที่เรื่องการให้ทานก็เหมือนกันคนส่วนมากมักจะถือว่าเป็นเรื่อง หญ้าปากคอกหมายความว่ามันง่ายหรือรู้กันอยู่ ดีแล้ว ทำไม จึงเอาต้องเอาเรื่องนี้มาพูดอีก ที่เอาเรื่องนี้มาพูดอีก ก็ขอให้ถือว่า เพื่อการปรับปรุงให้มันดีขึ้น กว่าเดิม แม้ว่าที่ทำอยู่ก่อนนั่นเป็นการงมงายก็ตามหรือไม่งมงายแล้วก็ตาม มันก็ยังมีทางที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม มันต้องพูดกันอีกครั้งหนึ่ง ให้พยายามที่จะพูดให้ดีที่สุด ครั้งเดียว เราก็จะใช้ได้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนกำหนดจดจำไว้ให้ดีๆ ว่าเรื่องทานบริจาคหญ้าปากคอกกอขอกอกานี่ จะพูดกันอีกครั้งหนึ่งให้สิ้นเชิง แล้วก็ ถือปฏิบัติได้จนตลอดชีวิต การพูด เช่นนี้ พูดในลักษณะนี้เขาถือว่าเป็นการช่วยเหลือพิเศษ จากที่เขาพูดกันอยู่ตามธรรมดา ตรงนี้จะหาว่าอวดหรือคุยหรืออะไรก็ตามใจ ถ้าจะหาว่าอวดหรือคุยก็ต้องขอคุยสักหน่อยว่า พูดอะไรที่นี่ต้องมีพิเศษเสมอ พิเศษตรงที่มันไม่ค่อยซ้ำกับใครพูด หรือมีอะไรแปลกออกไป โดยอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้เรื่องมันสั้นเข้าง่ายเข้าเป็นวิธีลัด แล้วก็กว้างขวาง กินความไว้ ทุกเรื่อง กินความไปถึงทุกเรื่อง ที่จริงเขาอาจจะพูดเรื่องการให้ทานตั้งหลายหลายชั่วโมงก็ได้แต่แล้วมันก็ไม่มีอะไรมากมันซ้ำๆซากๆอยู่ที่เรื่องเดียว ที่นี่จะพูดเป็นพิเศษก็ตรงที่ว่าจะพูด ให้หมดทุกเรื่อง ที่เกี่ยวกับการให้ทาน พูดโดยตรงก็คือว่าจะรวบรวมเรื่องที่เกี่ยวกับทานที่มันไม่ซ้ำกันเนี่ย จากที่มาในพระบาลีในต่างๆมาไว้ในที่เดียวกันนี้ ให้มันหมดทุก ทุกเรื่อง ซึ่งก็คุยได้ว่ามันยังไม่เคยมีทำกันที่ไหน นั่นขอให้สนใจเป็นพิเศษ จะรวบรวมเรื่องเกี่ยวกับการให้ทานที่เป็นหลักปฏิบัติมาใส่ไว้ในที่นี้ทั้งหมด แล้วยังแถม อยู่ในลักษณะพิเศษ คือส่งเสริมให้รุดหน้า ไปยังพระนิพพานโดยเร็ว โดยปกติคนทั่วไปเขาถือกันว่าเรื่องทานให้ทานนี่เป็นเรื่องต่ำๆเป็นเพียงบันไดของสวรรค์ นั่นมันพูดกันเรื่องให้ทานอย่างเด็กๆหรือตามธรรมดา ถ้าหากว่าทำเป็นคือให้ทานให้เป็นไอ้เรื่องการให้ทานกลายเป็นเรื่องของพระนิพพานไปก็ได้ เป็นเรื่องลัด ดิ่งตรงไปยังพระนิพพานอย่างนี้ก็ทำได้ เนี่ยจึงว่าเราพูดอะไรก็เป็นพิเศษ ตรงนี้ ขอให้สนใจเป็นพิเศษ เพราะมันเป็นการช่วยย่นหนทาง ที่ไกลนั้นให้มันสั้นเข้าเนี่ยจะเป็นเรื่องช่วยย่นหนทาง ที่ยาวนะให้มันสั้นเข้าขอให้ฟังให้ดีๆ แล้วถ้าทำได้ดีแล้วไอ้เรื่องนิพพานเนี่ย ถึงได้เพราะการให้ทาน นี่จะแปลกหรือไม่แปลกลองฟังดู เคยดูหมิ่น เรื่องทานกันว่าเป็นเรื่องบันไดขั้นต้นเป็นบันไดขั้นแรกขั้นเดียวเท่านั้น นั่นแหละมันคือความจริงเข้าใจผิด ถ้ามัวทำให้เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นก็ให้ทานกันไปจนตาย แต่ถ้าให้ทานเป็น แล้วไม่ต้องทำอื่นก็ได้เพียงแต่ให้ทานอย่างเดียวก็ถึงนิพพานได้เดี๋ยวก็จะว่าให้ฟัง แต่ใจความสำคัญ มันมีอยู่หน่อยหนึ่งขอให้ฟังให้ดีว่าการให้ทาน มันมีอยู่ สองอย่าง ให้ทานชนิดที่เวียนว่ายไปในวัฏฏะก็มี ให้ทานที่จะออกไปเสียจากวัฏฏะนั่นก็มี ทีแล้วเล่ามาพูดกันแต่เรื่องให้ทานที่จะเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ ทำบุญให้ทานแล้วไปเกิดดีเกิดสวยเกิดรวยไปสวรรค์มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ อยู่แต่เท่านี้ ไม่เลยไปถึงนิพพานสมบัติซึ่งมันนอกวัฏฏะ ถ้าให้ทานเป็น ผลทานนี้จะส่งไปหานอกวัฏฏะ ไม่เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะ ก็ได้เหมือนกันทีนี้ก็จะพูด เรื่องที่แปลกให้ฟังต่อไปอีก ว่าถ้าเราเอาไอ้เรื่องทานการให้ทานทั้งหมดทั้งสิ้นทุกอย่างมารวมกันเข้าแล้ว ก็จะแบ่งไอ้ทานทั้งหมดนี้ได้เป็นสองชนิดอีกตามเคย ประทานชนิดหนึ่ง เนื่องด้วยปฏิคาหกคือต้องมีผู้มารับทาน ทานอีกชนิดหนึ่งไม่ต้องมีปฏิคาหกไม่ต้องมีใครรับทาน เนี่ยลองฟังดูสิว่ามันแปลกหรือไม่แปลก นั่นจึงสัญญาว่ามันต้องแปลกต้องที่จะพูดเรื่องว่าให้ทาน โดยไม่ต้องมีปฏิคาหกก็ทำได้ ถ้าในทานที่ให้แล้วเวียนว่ายไปในวัฏฏะนั่นเป็นพวกทานชนิดที่มีปฏิคาหกรับทั้งนั้นนะ ในทานที่ให้แล้วจะออกไปข้างนอกวัฏฏะไม่มาเวียนว่ายต่อไปนี่ทานนี่ไม่ต้องมีผู้รับไม่ต้องมีปฏิคาหกไม่ต้องมียาจกเข็นใจมารับก็ได้ เนี่ยทานมันเป็นสองอย่างขึ้นมาอย่างนี้ อย่างต่ำก็เวียนว่ายไปในวัฏฏะ มีคนรับทาน อย่างสูงก็ไม่เวียนว่ายไปในวัฏฏะอย่างนี้ไม่ต้องมีใครรับทาน นี่อย่างที่ว่าเวียนว่ายไปในวัฏฏะนั่นแหละอ่า คือที่พูดกันอยู่โดยมาก มันให้เพื่อตัวกูของกูทานประเภทนี้ ส่วนทานประเภทออกไปนอกวัฏฏะนั้นมันให้ตัวกูของกูนั่นออกไปเสียเลย ใจความสำคัญมันอยู่ที่นี่ ทำบุญให้ทานเพื่อประโยชน์แก่ตัวกูให้ตัวกูมันได้อะไรดีขึ้นมากขึ้นนี่มันชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมดามากและรู้จักกันอยู่ทั่วไป ที่ทานชั้นพิเศษที่จะมาพูดให้สิ้นเชิงนี่ก็คือว่าให้ตัวกูของกูออกไปเสียเลยอย่าให้มีเหลือ มันเป็นทานพิเศษสูงสุดไม่ต้องมีใครมารับ